สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับผมวันนี้ ได้หลวงพ่อเงินเป็นอีกหนึ่งเหรียญยอดนิยมในปี 2515 นะครับ ปี 15 เนี่ยครับสร้างด้วยกันมีทั้งรูปหล่อเหรียญจอบนะครับ เหรียญไข่แล้วก็เหรียญกลมรวมถึง พระเนื้อผงใบลานต่างๆละมากมายหลายพิมพ์นะครับ แหวนผู้หญิงผู้ชายก็มีนะครับ พระบูชาก็มีนะครับนี่แต่อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับในปี 2515 ที่เล่นหากันสากลนิยมนะครับนี่แบบนี้แพงนะครับ แบบนี้หลายหลายหมื่นนะครับ ผมแบบนี้หลายหลายหมื่นนะครับ เป็นพิมพ์จอบเล็กนะครับ มีจอบเล็กจอบใหญ่จอบใหญ่จะมีไข่ปลาแล้วก็ขนาดก็จะโตกว่าใหญ่กว่านะครับ แล้วก็มีไข่ปลาด้านขอบรอบเลยนะครับ ผม จอบเล็กเนี่ยจะมีแขนบั่งเห็นไหมฮะแขนจะบั่ง สาเหตุที่บั่งก็คือเห็นชิ้นขอบด้านในไหมฮะ เห็นชิ้นขอบด้านในไหมครับ ขอบด้านในเนี่ย พระเลี่ยมพลาสติกอาจจะดูยากนิดหนึ่ง นี่เห็นขอบด้านในนี่ไหมฮะ ความที่มันแตกแล้วมันพับกลับมานะครับ พอแตกปุ๊บมันพับกลับมา นึกสภาพในบล็อกได้ไหมฮะ แตกปุ๊บเป็นชิ้นออกมาแล้วก็มาคาอยู่ในบล็อก แล้วเวลาบล็อกกดลงไปนะครับ มันก็มากดทับแขนนะครับ บล็อกท้ายๆก็จะแบบว่ากดลงไปช้ำๆลงไปลึกๆนะครับ เรียกว่าบล็อกแขนขาดแขนบากอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทุกวันนี้ไม่ได้แยกแยะว่าแขนบากแขนเต็ม นิยมแพงกว่าไม่ใช่นะครับ อยู่ที่สภาพเป็นหลักนะครับ แขนบากแขนเต็มนะครับ สภาพสวยแชมป์ราคาเท่ากันนะครับ ขึ้นแสนหมดทุกองค์นะครับ ตอนพีคๆนะครับ ทะลุ 200,000 นะครับ สภาพแชมป์พีคๆนี่ทะลุ 200,000 นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับก็ตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ลงมาเหลือหลักหมื่นนะครับ 5 6 7 หมื่นนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ อยู่ในเลท หมื่นกลางๆ 50,000 60,000 70,000 80,000 อยู่ในเลทนี้นะครับ ทองไม่เกี่ยว ตลับไม่เกี่ยวนะครับ องค์เปลือยๆเท่านั้นนะครับ องค์นี้ <coughs> ถือว่าสภาพสวยแท้เดิมดูง่ายนะครับ นี่จริงๆแล้วเวลาซื้อเนี่ยครับ ในคลิปก่อนๆผมจะให้ดูรูเจาะห่วงนะครับ รูเจาะห่วงตรงนี้เป็นหลัก แต่ว่าองค์นี้เลี่ยมปิดหมดเลยนะครับ มองไม่เห็นก็สามารถดู มองไม่เห็น ห่วงนะครับ ก็ยังสามารถดูเก๊แท้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ชำนาญก็ไม่แนะนำนะครับ ส่วนตัวผมบางองค์เจอที่ดูยากๆก็ขอเจ้าของแกะเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ซื้อแบบนี้ทุกองค์นะครับ ด้านหน้านะครับมาดูนะครับด้านหน้าจำใบหน้านะครับตำแหน่งหูนะครับปากจมูกตานะครับนี่พวกนี้สำคัญหมดนะครับช่องว่างพวกนี้ช่องไฟพวกนี้นะครับเก๊มาถอดปุ๊บช่องไฟเล็กนะครับซ้ายขวาเล็กหน้าใหญ่นะครับหน้าใหญ่เต็มนะครับพวกนี้ตื้นคมนะครับพวกนี้ที่เป็นช่องไฟพื้นเหรียญพวกนี้นะครับเวลาถอดปุ๊บมันจะเปลี่ยนนะครับขนาดมันจะไม่ได้นะครับแขนมันจะโตขึ้นมันจะบวมขึ้นทำให้ช่องพื้นเหรียญพวกนี้นะครับเล็กลงแล้วก็ช่องพื้นเหรียญพวกนี้ก็จะไม่ตึงนะครับไม่ตึงนะครับนี่ขอบในพวกนี้มีเส้นวิ่งนะครับนี่ขอบในพวกนี้จะมีเส้นวิ่ง เก๊ถอดออกมานะครับก็เส้นก็จะหายไปแล้วก็องศาของขอบนะครับเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับเนี่ยองศาขอบพวกนี้มันก็จะไม่เหมือนนะครับ จริงๆดูด้านหน้าเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ <coughs> ขอบเขาจะบานออกนะครับข้างในที่นี่ข้างในจะอยู่ ลึกเข้ามาข้างในนะครับแล้วก็ บานออกไปข้างนอกนะครับ พิจารณาจากขอบเหรียญก่อนนะครับนี่จะขอบเหรียญเห็นไหมฮะ แล้วมันก็จะเพ่ออกไปข้างนอกก็คือมันจะไม่ตรงเป็นฉากขึ้นมาเหมือนขอบเหรียญทั่วไปนะครับนี่เขา จะบานออกนะครับเอียงๆออกไปหา ขอบเหรียญด้านนี้นะครับ <coughs> เห็นไหมฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบดูคือในซอกแขนที่เป็นพื้นเหรียญตรงนี้นะครับจะมีเส้นขนแมววิ่งเกิดจากการปั๊มนะครับเกิดจากการปั๊มลงไปแล้วเส้นพวกนี้ <coughs> มันลอยขึ้นมานะครับจากการดึงตัวของโลหะนะครับดึงตัวเพื่อไปสร้างเนื้อพวกนี้นะครับพวกนี้มันก็จะเป็นรอยเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมย่อนิดนึง นี่เส้นในนี้นะครับจะคมมาก นี่เป็นเส้นคมๆแบบนี้นี่ครับ แล้วเส้นเหมือนกันทุกองค์นะครับติดมากติดน้อยแต่ว่าจะเหมือนกันนะครับนี่จะเหมือนกันทุกองค์นะครับเส้นคมมากๆแบบนี้นะครับเส้นคมๆแบบนี้นะครับ นี่ ในซอกแขนนะครับผมจับขึ้นมาดูซอกนี้ก่อนเลยนะครับอันดับแรก เส้นคมๆนะครับแคปไว้ดูนะครับพวกนี้ดูบ่อยๆจะจำได้หมดทุกเส้นนะครับนี่ดูบ่อยๆจะจำได้หมดทุกเส้นเลยนะครับ นี่แล้วตรงแขนบากที่เราบอกนะครับเห็นไหมฮะขอบมันแตกนะครับแล้วกระเด็น มาทับในบล็อก นี่แล้วฝั่งพื้นเหรียญฝั่งนี้ก็จะมีเส้นเหมือนกันนะครับ ใต้คอนะครับมีเส้นขนแมววิ่งนะครับนี่ที่หน้าอกจะมีเส้นขนแมววิ่ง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 แบบนี้นะครับ ตาคมปากลึกนะครับนี่ใบหู <coughs> พวกนี้ใบหูนะครับ ลอยขึ้นมานะครับใบหูเนี่ยลอยขึ้นมาเหมือนปั้นแล้วก็แปะลงไปเลยเห็นไหมฮะ เหมือนจะลอยหลุดออกมาจากพื้นเหรียญอยู่แล้วนะครับความคมนะฮะความคมเนี่ยก็ดูกันแบบนี้ครับ ดูแบบว่า มันคมจริงอะครับมันคมลอยขึ้นมาเหมือนเราปั้นแปะลงไปครับปั้นดินน้ำมันแล้วก็แปะลงไปนะครับเนี่ยฮะ ของเก๊เนี่ยครับมันจะ บานออกนะครับมันจะไม่ลึกคมลงไปแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมฮะ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ย องค์เนี้ยนะครับปั๊มเนื่องปั๊มเนี่ยครับเวลาพระเนี่ย1เหรียญเนี่ยเขาไม่ได้ปั๊มปึ้งเดียว แล้วออกมาเป็นเหรียญ1เหรียญนะครับเหรียญบางเหรียญเนี่ยครับปั๊มย้ำๆลงไป2ที3ที4ทีแล้วแต่โรงงานนะครับบางโรงงาน <coughs> โรงงานที่ผมรู้จักในบางทีปั๊มกัน 5-6 ครั้งต่อเหรียญนะครับกดกึ่งกึ่งกึ่งลงไปเนี่ยครับ ใน โลหะที่เขาเตรียมไว้เนี่ยครับ สมมุติจอบเล็กเนี่ยฮะโลหะที่เขาเตรียมไว้เขาก็จะตัดมาเป็นสามเหลี่ยมเลยครับแล้วก็ยัดไปในเครื่องปั๊มนะครับปั๊มตึ้งแรกเนี่ยครับก็จะได้เราเงาเงาขึ้นมาเฉยๆบางทีนะครับกดกันถึง5ครั้งนะครับกว่าจะได้ออกมา1เหรียญเพราะฉะนั้นในการกดทุกๆครั้งเนี่ยครับถ้ามีขยื่นนะครับนี่ถ้ามีขยื่นบี้ๆแบบนี้นะครับพระส่วนใหญ่จะแท้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับหลวงพ่อต่างๆนะครับถ้ามีขยื่นแบบนี้นะครับแท้เลยเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับงานเก๊นะครับงานเก๊จะไม่ปั๊มขยื่นแล้วก็จะไม่เอาบล็อกที่มีตำหนิแบนๆแบบนี้ไปถอดเก๊นะครับเพราะเขารู้ว่าถอดมาเนี่ยแม่มันแบนแบบนี้นะครับถ้าลูกแบนออกมาแล้วก็ เอามาขายเอามา <coughs> จำหน่ายในสนามนะครับวันหนึ่งเราเจอลูกของแม่พิมพ์ตัวนี้เราก็จะโดนจับได้ง่ายว่าโอเคเป็นบล็อกเก๊ของแม่พิมพ์แม่นี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วอย่างที่บอกเห็นไหมครับที่พื้นเหรียญผมบอกไปหลายคลิปแล้วฮะ พระถ้าไม่ได้ใช้นะครับสภาพเดิมๆเนี่ยจะเห็นเส้นขนแมวพึบๆพึบๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับเส้นขนแมวพึบเลยนะครับ นี่อีกชุดหนึ่งก็ตรงเลข5เห็นไหมฮะ นี่ ผมเคยทำคลิปเหรียญเปลือยไว้น่าจะหลายเหรียญอยู่นะครับเหรียญเปลือยที่ส่องดูง่ายๆนะครับ จะเห็นเส้นขนแมวพวกนี้นะครับอยู่ตำแหน่งเดียวตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดียวกันเป๊ะๆนะครับกี่เส้นกี่เส้นก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับมากี่เหรียญนะครับเส้นก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้เลยนะครับนี่อย่างนี้ดู เห็นไหมฮะ <coughs> พวกชุดเส้นขนแมวพวกนี้นะครับอันนี้ต้องเกิดจากการเห็นบ่อยๆนะครับเห็นบ่อยๆจนจำได้นะครับนี่ เราเห็นเส้นขนแมวชุดนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับนี่เก๊พยายามทำนะครับมีอยู่บล็อกหนึ่งนะครับงานเก๊นะครับ เส้นมีนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีก็คือมีแค่มีครับไม่ได้มีแล้วเหมือนแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมฮะรอยปั๊มแล้วขยื่นปั๊มแล้วขยื่นไปเรื่อยเห็นไหมครับ นี่ ตัวหนังสือนะครับ ตัวนะตัวอุนะครับ ตัวนะชาลีติพวกนี้เด้งๆคมๆเหมือนปั้นไปแปะนะครับคำว่าหลวงพ่อเงินพวกนี้ คมมากๆนี่ขนาดปั๊มพาดนะครับปั๊มขยื่นแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือเนี่ย เหมือนปั้นไปแปะไว้จริงๆนะครับนี่เห็นไหมฮะเลข2เลข5สังเกตตรงที่มันเป็นกลมๆตรงหัว เลขไทยเนี่ยฮะพวกนี้นะครับจะกลมๆเป็นลูกกระสุนลงไปแปะเลย เห็นไหมฮะ นี่ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้ส่งมาที่ Line @vra6688 นะครับ vra6688 นะครับวีระ6688 มีแอดนำหน้านะครับแบบนี้รับเช่าหลายๆหมื่นนะครับสวยๆแชมป์ แชมป์จริงๆรับเช่าเป็นแสนนะครับถ้าสวยแชมป์ไม่ได้ใช้เลยนะครับกระไหล่ 100% อันนี้กระไหล่ก็ยังมีเปิดบ้างเห็นไหมฮะกระไหล่ตรงหน้าอกนะครับเนี่ยตรงที่สูงๆจมูกนะครับอันนี้จมูกแตะนิดนึงในบล็อกนะครับนี่จมูกสวยๆ หน้าอกสวยๆสังคติเต็มๆนะครับหัวเข่าไม่เปิด เนี่ยฮะรับเช่าเป็นแสนนะครับแต่สภาพนี้ก็ยังได้หลายๆหมื่นนะครับผมใครมีแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับ @vra6688 รับเช่าพระถึงบ้านนะครับผมใครมีแบบนี้รับเช่าถึงบ้านนะครับผมถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับยังไงรบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอกาสหน้าได้พระเครื่องยอดนิยมไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อเงินนะครับหรือจะเป็นของหลวงพ่ออื่นๆที่เล่นหากันยอดนิยมนะครับเล่นหากัน มาตรฐานสากลยอดนิยมสากลนะครับพวกนี้จะนำมา รีวิวพร้อมถึงบอกราคาแล้วก็ ราคาเล่นหาแล้วก็ตำหนิจุดตายคร่าวๆเอาไว้แยกแยะนะครับก่อนที่จะส่งมานะครับหรือว่าส่งมาได้เลยครับมีพระเครื่องแบบนี้นะครับหรือที่เล่นหากันยอดนิยมก็ @vra6688 ส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพิจารณาให้ราคาก็ตามตกลงกันได้เลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ